Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Whisper เสียงเบาๆจากใจที่อาจเปลี่ยนทั้งสนามพลังของคุณ เพราะเสียงที่เบาพอจะได้ยินเฉพาะคนที่พร้อมจะฟัง Feel Whisper EP สิบหก พลังบางอย่างจะเริ่มทำงาน เมื่อคุณเลิกพยายามเป็นเหมือนใคร เพราะพลังที่แท้จะไม่แสดงตัว จนกว่าคุณจะยอมเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ สวัสดีค่ะ ให้พวกเราลองสังเกตนะคะ พวกเราทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเอง และมีพลังบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณที่ไม่เคยหายไปไหนเลย มันไม่ได้ดับ มันไม่ได้อ่อน มันแค่ยังไม่ได้รับการอนุญาตจากคุณ ย้ำนะคะ ไม่ใช่อนุญาตจากโลกนี้ แต่มันเป็นการอนุญาตจากตัวคุณเองค่ะ เพราะคุณเคยพยายามที่จะทำตัวเองให้เหมือนกับใครบางคนบนโลกใบนี้ เหมือนคนที่สำเร็จได้เร็ว เหมือนคนที่พูดแล้วคนต้องฟังคุณ เหมือนคนที่ดูมั่นใจเวลาอยู่ต่อหน้าผู้คน เหมือนคนที่ลุยทุกอย่างโดยไม่ลังเล และในความพยายามที่จะเป็นเหมือนคนเหล่านั้น คุณอาจเผลอลืมไปว่า คลื่นของคุณที่แท้จริงแล้วเป็นแบบไหนกันแน่ พลังของแต่ละคนจะถูกออกแบบมาให้ไม่เหมือนกัน และจังหวะชีวิตของแต่ละสายก็ไม่เหมือนกันเลยค่ะ บางคนมาพร้อมกับพลังของการเคลื่อนที่เร็ว นี่คือสาย Will Power พวกเขาสร้างโมเมนตัมได้จากการลงมือจริง ใช้พลังตัดสินใจที่หนักแน่น บวกกับความกล้าที่จะรับความเสี่ยง แต่ถ้าเอาตัวเองไปเปรียบกับสายที่ช้ากว่า เขาอาจเผลอเร่งจนหลุดจังหวะ Will Power ต้องชัด ต้องลุยในจุดที่ใช่ ไม่ใช่เร่ง เพราะกลัวว่าจะตามไม่ทันคนอื่น ในขณะที่บางคนต้องใช้พลังของการรอจังหวะที่แม่น นั่นคือ Fortune พวกเขาเชื่อมโยงกับจังหวะของโชคมากกว่าพลังของแรง ไม่ได้ช้า แต่พลังจะขยับเมื่อโอกาสตรง ถ้าไปพยายามเร่งแบบ Will Power พลังนั้นจะตกทันที Fortune ต้องเรียนรู้ศิลปะของความนิ่งอย่างมั่นใจ และการรออย่างมีทิศ และบางคนมีคลื่นที่ละเอียดลึก นี่คือสาย Subconscious พวกเขารู้บางอย่างจากความเงียบ เป็นพลังที่แม่นยำเมื่อกล้าไว้ใจตัวเอง แต่เมื่อใดที่ไปเปรียบกับสายที่พูดเก่ง เคลื่อนแรง พวกเขาจะเริ่มปิดพลังตัวเอง Subconscious ไม่ใช่แค่สายเบา แต่เป็นสายเบาที่มีพลังลึกที่นำทางได้เงียบกว่าคำพูด บางคนคือพลังแห่งการเปิดใจรับ นี่คือสาย Heart พลังของพวกเขาคือการเชื่อมโยง เชื่อใจ และส่งผ่านความรู้สึกจริง เมื่อใดที่เขาอยู่ใน field ที่อบอุ่น พลังจะเปล่งออกมาเอง แต่ถ้าเขาต้องแข็งหรือต้องแข่งขันตลอดเวลา พลังของ Heart จะเริ่มหดตัว หัวใจของพลังนี้คือความจริงใจไม่ใช่ภาพลักษณ์ ในขณะที่บางคนคือคลื่นของการเคลื่อนไปพร้อมกับจักรวาล สาย Cosmic Flow ค่ะ พวกเขาอาจไม่ได้เริ่มก่อนใคร แต่ไปถึงได้โดยไม่หลุดออกจากตัวเอง พลังจะชัดเมื่อเขาไม่ฝืน และยอมรับกระแสที่มาในเวลาของมัน เมื่อใดที่ไปฝืนลุยแบบคนอื่น เขาจะหมดแรงเร็ว พลังนี้ต้องการความไว้วางใจและปล่อยตัวให้โฟลอย่างมีสติค่ะ และบางคนมีพลังของการคิดออกแบบและเชื่อมโยง นี่คือสายไมค์ค่ะ เขาคือคนวางแผน คนเชื่อมโลกในหัวกับโลกภายนอก พลังจะขึ้นสูงเมื่อเขาใช้เหตุผลเชื่อมกับหัวใจ ไม่ใช่แค่คิดล้วนค่ะ ถ้าเขาไปเทียบกับสายที่ลุยโดยใช้เซนส์ เขาจะเริ่มลังเลแล้วก็โทษตัวเอง แต่ไมค์ที่มั่นคงคือพลังแห่งการเห็นโครงสร้างของจักรวาลในแบบที่เป็นจริง สุดท้ายบางคนเกิดมาเพื่อเปลี่ยนทุกอย่าง สาย transformation พลังของเขาไม่ใช่แค่เพื่อเริ่ม แต่เพื่อแปลงบางอย่างให้กลายเป็นของใหม่ เขาไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะเขาคือมันเองค่ะ แต่ถ้าเขาพยายามอยู่กับสิ่งเดิม เพื่อให้นิ่งเหมือนคนอื่น พลังจะเริ่มตีตัวกลับทันที Transformation ต้องเรียนรู้จังหวะที่ควรไป และจังหวะที่ควรปล่อย พวกเราสังเกตนะคะ ไม่มีสายไหนดีกว่าสายไหน ไม่มีคลื่นไหนที่ดังที่สุด แต่ทุกพลังถ้าใช้ให้ตรงกับตัวเอง มันจะกลายเป็นคลื่นที่เปลี่ยนสนามพลังได้อย่างแม่นยำ และลึกมากกว่าที่คุณคิดค่ะ แต่ในชีวิตจริงของพวกเรา แทนที่จะฟังคลื่นของตัวเอง แต่กลับไปฟังหรือจับจังหวะของคนอื่น แล้วพยายามทำให้ได้แบบเขา ผลคือคลื่นในใจของคุณเริ่มตีกัน พลังที่คุณมีเลยไม่กล้าแสดงตัว เพราะมันรู้ว่าถ้ามันขยับตอนที่คุณยังอยากเป็นอีกคน มันจะถูกคุณกลบอีกครั้ง แล้ววันหนึ่งคุณก็อาจเข้าใจผิดว่า ฉันไม่มีพลังอะไรเลย ทั้งๆที่ความจริงแล้ว พลังของคุณแค่ยังไม่ได้ถูกเปิดใช้ในแบบของมัน คุณไม่ต้องลอกพลังของใคร ไม่ต้องใช้จังหวะเดียวกับใคร ไม่ต้องยืนยันตัวเองด้วยการเลียนแบบพลังที่โลกยอมรับ คุณแค่ต้องอยู่กับพลังที่คุณมี อยู่กับจังหวะที่คุณเกิดมาพร้อม แล้วคลื่นนั้นจะเริ่มขยับ เบาแต่จริง ช้าแต่แม่น ไม่ดังแต่ลึก เพราะพลังบางอย่างจะไม่เริ่มทำงาน จนกว่าคุณจะเลิกพยายามเป็นเหมือนใคร และเริ่มยอมรับว่า พลังของคุณนั้นมีอยู่แล้ว และมันกำลังรอให้คุณเลือกใช้มันอย่างแท้จริง Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Whisper เสียงเบาๆจากใจที่อาจเปลี่ยนทั้งสนามพลังของคุณ เพราะเสียงที่เบาพอจะได้ยินเฉพาะคนที่พร้อมจะฟัง อย่าลืมติดตามนะคะ